เหนื่อยแล้วใช่ป่ะอยากไปนอนแล้วใช่ไหม ใช่ไหมเหนื่อยแล้วใช่ไหมอยากไปนอนแล้วใช่ไหม งั้นเชิญไปนอนเลยหรือยังไงอยากกินหนมหรืออยากจะนอน อยากกินหนมหรืออยากจะนอน อยากกินหนมต้องนั่งสวยๆก่อนนั่งรอเดี๋ยวหยิบให้แล้วก็ไปนอนเพราะว่าวันนี้ทำงานเมื่อเช้านี้ใช่ไหม นั่งลงรอนะรอ เดี๋ยวหยิบให้2ชิ้นแล้วไปนอนนะ ของชิ้นเล็กๆพอ ไปนอนได้ โอเคไปนอนค่ะ <laughs> บอกให้มานอนเป็นไงคะ ค่ะนอนสบายเลย ใช่ว่ามันเย็นสบายใช่ไหมคืนเนี่ย แม่บอกให้น้องมานอนเมื่อกี้นี้น้องก็นอนตามคำสั่งเลย งั้นน้องก็นอนไปนะคะ เราจะแยกย้ายกันทำหน้าที่แล้วนะคะ น้องนอนไปนะคะน้องไม่ต้องกวนเสียงดังนะรบกวนสมาธิแม่นะ จะไปกินข้าวแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วใช่ป่ะ มีเรื่องเล่าเมื่อกี้เนี้ยน้องก็มานั่งอยู่แบบนี้แหละ <laughs> ไม่ให้เล่าเหรอไม่ให้เล่าเหรออายเหรอ อายเหรอ <laughs> โอเคโอเคไม่เล่าก็ได้ปะ ไปกินข้าวเปล่าหรือจะเล่นบอล คือน้องอะมานั่งเกาะขาโต๊ะอยู่อย่างเงี้ยแหละแม่โอก็คิดว่าน้องอะ ไถขนมแม่โอก็เลยไม่ให้น้องนั่งอยู่นานมากค่ะ นั่งอยู่นานอะเป็นแบบ เกือบครึ่งชั่วโมงอะแล้วแม่โอก็ไม่แบบไม่สนใจไม่อะไรแล้วทำอะไรรู้ป่ะ น้องก็เลยเดินมาฉี่ค่ะ ตรงที่กินน้ำน้องอะแล้วน้องก็นั่งหน้าจ่อยอยู่ตรงที่ฉี่แม่ก็โอ๋ก็เอ๊ะ จ่อยหายไปไหน เดินไปดูจ่อยนั่งหน้าเหวอแดกอยู่ตรงที่ฉี่อะค่ะ แม่โอก็ไม่ได้ทำโทษน้องนะเพราะว่าแม่โอก็ผิดด้วยเหมือนกันไงคะก็เลยเช็ดชงเช็ดฉี่แล้วก็บอกน้องว่าทีหลังต้องเห่าให้แม่รู้นะถ้าไม่เห่าแม่ก็ไม่รู้ 1 2 3 4 5สวัสดีค่ะดีดีสวัสดีดีดี ค่อยๆกินนะ ให้มันขาดไปเลยใช่ไหมจะขุดให้ขาดเลยใช่ไหม ฮะ ฮะ โอ้โหซอยยิกยิกเลย จะขุดให้ขาดเหรอ อือหือ นั่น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 โห